กำลังถูกยิงใส่ แยกร่างมาช่วยแล้ว
โอ้ยนี่มันตามไม่เลิกเลยเว้ย
กำลังชาร์จเกราะ
เดี๋ยวจะลองเข้าไปชาร์จมันดูหน่อยนะ
กำลัง reload คุณโดนหลอกแล้ว กันรัวๆโดนไปอีกรายแล้วเรา
ก็มาดิครับ ร้าน Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามใน Line มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอด Line at Richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richmanshop
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เก็บของมาก่อน ที่ข้างๆเมื่อกี้ลงนะ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload
อาร์ อี กับโวลนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองดูทางโน้นหน่อย อู้สวยครับ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง นะ ผมชอบ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง มากเลยนะครับ ได้ทั้งระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ไกลเลยนะ ผมไม่อยากจะเล่นปืนไหนเลยนอกจาก อาร์ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนปืนรองตอนนี้ก็พยายามฝึก R ไอ้นี้เรื่อยๆอยู่นะครับ Peacekeeper เรื่อยๆอยู่นะ เฮ้ย คือมาเอาเกราะม่วงก่อนนะ เผื่อมีนะครับ เจอแล้วครับ Peacekeeper นะ ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าผมฝึก Peacekeeper อย่างหนักเลยนะ เพื่อที่จะเอามาเป็นปืนเมนหลักของผมนะครับ สองปืนนี้นะ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง กับ Peacekeeper นะครับ และหลักๆก็คือจะฝึกระยะใกล้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องใช้ปืนนี้นะ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ก็จะได้ชินไม้ชินมือของเรานะครับ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
วันนี้เราเล่นกับน้องนี้ด้วยนะ น้องคนที่มาคอมเมนต์ใน stream ผมบ่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่า น้องเขาชื่ออะไรนะครับ ไม่ได้ถามชื่อเลยอะแต่ที่รู้ๆก็คือ น้องเขามาคอมเมนต์ผมบ่อยมากนะครับแล้วก็ดูผมเกือบจะทุกวันเลยอะ
เราเหลือเวลาหนึ่งนาทีก่อนที่แผ่นดินนี้จะลุกเป็นไฟ
ถ้าว่างก็มาดูทุกวันเลยนะครับ เมื่อกี้น้องเขาก็ชวนมาผมก็เลยเล่นด้วยนะ แล้วก็ลวดทำคลิปไปเลยนะครับ อ้าวหลุดเหรอ เป็นไรเนี่ย นี่นะครับ คนนี้นะ น้องที่ชวนผมมาเมื่อกี้นะครับ โอเค เหมือนเราจะเล่นชิวๆนะ ตอนนี้ก็คือแรงเหมือนกันนะครับ ดันแรงเหมือนกันนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังถูกยิงใส่ แยกร่างมาช่วยแล้ว
โอ้ย นี่มันตามไม่เลิกเลยเว้ย
กำลังชาร์จเกราะ
เดี๋ยวจะลองเข้าไปชาร์จมันดูหน่อยนะ เป็นไงเป็นกันละ เหมือนมันได้ใจเยอะไปนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คุณโดนหลอกแล้ว รับกันรัวๆโดนไปอีกรายแล้วเรากำจัดแชมเปี้ยนแล้วพวกเขาไม่เกรงสักเท่าไหร่
ก็มาดิครับ อ่า
กำลังพุ่งไป
พักก่อน
เนี่ย
ข้างหน้า
ไม่ต้องกังวลมีราดกำลังมาแล้ว
ถ้าเราถอยมันจะได้ใจเรื่อยๆนะ เราต้องทำอย่างนี้บ้าง ไอ้พวกเนี้ย
เราเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเด็กๆใช่แล้วมันเป็นมี
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
กำลังชาร์จเกราะกำลัง reload
อย่างน้อยก็รอดมาได้นะ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม skill ultimate ของฉันมีกล่องพยาบาลตรงนี้
ต้อนรับผมอย่างนี้เลยเหรอ วันแรกของผมนะเว้ย ที่แชมเปี้ยน เดี๋ยวผมจะ โอ้โห มันแหลก แหลกอะไรไม่รู้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ต้องเช็คทุกระยะนะครับ เพราะว่ามัน
มี Phoenix Kit ตรงนี้
แรงสูงๆเนี้ยมันมันเล่นยากขึ้นแล้วนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มันจะ มันสามารถจะโดนดักเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้เหลือ สี่ ทีมนะครับ แต้มน่าจะขึ้นอยู่นะ การ กดแรงของผมนะครับ กับน้องอีกคนนะ น้องคนดูนะครับ ผมต้องถามชื่อก่อน
รอบที่สาม
ชื่ออะไรยังไม่รู้เลย
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เดี๋ยวตอน เย็นถ้ามาดูนะ เออ ถ้าถ้าเจ้าตัวมาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกชื่อด้วยนะ ผมจะได้เรียกถูกนะครับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มี hop-up ตรงนี้ turbocharger
เผื่อมีโอกาสทำคลิปด้วยกันบ่อยๆนะ ตอนนี้น้องอาจจะทำคลิปอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าน้องทำ YouTube อยู่นะตอนนี้ หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
แต่เห็นชื่อแล้วเหมือนแบบทำ YouTube อะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
แค่ชื่อในเกมนะครับ ก็รู้แล้วว่าทำ YouTube แน่นอน ไปกันคนละที่คนละทางเลย ผมไม่ได้ดูเพื่อนเลยนะครับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ตอนนี้ ผมต้องพยายามดูเพื่อนให้มากกว่านี้
มี Devotion ตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบ
ที่ผมพยายามฝึกระยะประชิดนะครับ เพราะว่ามัน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มันจะ ผมจะเอาไป สู้ระยะประชิดกับไอ้พวกแรงสูงๆอ่ะ อย่างเลนเมื่อกี้เห็นปะมันกระโดดแบบดึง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 แล้วมันหยุด นั่นแหละ มันเป็นข้อพิพาทของ
กำลังพุ่ง
มี Devotion ตรงนี้อาวุธติดอุปกรณ์ครบ
มันนะครับ ผมเลยยิงโดนมันง่ายนะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
ปกติผมก็โดดอย่างนั้นแหละผมเลยโดนยิงง่ายนะครับผมต้องพยายามฝึกให้มากขึ้น
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสามกำลังพุ่งไปข้างหน้า
เพราะว่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการโดนยิง แล้วก็เราจะได้รู้นะครับ เอ้ย ลายนี้ถ้าโดดอย่างนี้มันจะโดนยิงนะ นี่นะครับ ถ้าโดดแบบดึงดึงดึงเข้าไปหาศัตรูเงี้ยมันจะโดนยิงนะครับ มันต้องแบบ โดดซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ นี่ ไปข้างหน้าเรื่อยๆ อุ้ย โดน โอ้อันนั้นไม่กล้าสู้เลยตรงนั้นนะ ถ้าอยู่ข้างบนอ่ะ ต้องขึ้นบนก่อน ขึ้นบนให้ได้ก่อนนะทุกคน ไม่งั้นเราเละนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังถูกยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้
ทำไมผมยืนสู้นะครับเมื่อกี้นะ ก็เพราะว่า
สังหารศัตรูแล้ว
มันเกาะขาวนะ เกาะขาวกันนะครับ ผมก็เลยยืนสู้นะ
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวลสาม
เสียงเท้าอยู่นะเสียงเท้าอยู่ไหนไม่รู้อะ
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มี care package กำลังส่งมา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อยู่ข้างบนแน่นอน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้ กำลังชาร์จเกราะ
อืม ถอยกันไหมเดี๋ยวก่อนนะ ตั้งหลักตั้งหลัก
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่ให้เพื่อนก่อนนะ
safe zone
อืม อ้าว เราก็เข้าไปทางนี้เลย
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
บ้านนี้ไม่ดีนะผมว่า
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คุณโดนหลอกแล้ว
เห็นละ เดี๋ยวผมยิงให้
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เดี๋ยวยิงให้เพื่อนนะครับ อืม ยิงผมเฉยเลย
กำลังถูกยิงใส่
โอ้ย มันเลงผมไว้เลยอะ
แค่ต้องรักษาตัวน่ะ
และตัวเรานะ ไม่มีนี้ด้วย ไม่มีตัวพาขึ้นไปข้างบนเลยอะ เฮ้ย เครเบอร์ ผมต้องถอยให้ได้ ผมต้องเอาให้ได้ไง โอ้โห เกือบไปแล้ว
คุณโดนหลอกแล้ว คุณโดนหลอกแล้ว
เปิดใช้ Phase Chamber กำลัง reload
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เฮ้ยเกาะไม่ได้ว่ะทุกคน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ต้องขึ้นยังไงตอนเนี้ย เฮ้ย ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้เอ้ย เอ้ย เอ้ย เกือบได้แล้วทุกคน มันต้องออก มันต้องออก มันต้องออกนะ
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
มันต้องออก
คุณโดนหลอกแล้ว
เอ้า
กำลังถูกยิงใส่
วิ่งไปโดนกระสุนเฉยเลย
กำลังชาร์จเกราะ
มันจะเอาน้องคนนั้นนะ เรียบร้อย เฮ้ย เก็บหมด สวยครับ นี่มันต้องอย่างนี้ดิ อ่า ผมมีเพื่อนโซโล่ได้แล้วตอนนี้ ชิวๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage รวมๆของเรานะ เฮ้ย แต่เพื่อนอีกคน damage เยอะนะ เหมือนจะโดนลาดไปเยอะเลย ผม damage น้อยสุดในทีมเลยนะครับ แล้วก็ค่าอันดับสองในทีมนะ ก็ถือว่าดีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าชอบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ